เนื่องจากประชากรสิงคโปร์นะคะเขามีจำนวนที่จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเยาวชนของเขาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แน่นอนว่าความปลอดภัยเนี่ยรัฐบาลไม่มองข้ามเด็ดขาดนะคะหนึ่งในอุบัติเหตุนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กได้เนี่ยก็คืออุบัติเหตุในน้ำนะคะ แน่นอนสมมุติว่ายน้ำมันก็จะมีการอาจจะจมน้ำได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงม.1 เนี่ยคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยนะคะเขาจัดกิจกรรมพิเศษนะคะก็คือการให้เด็กเนี่ยไปว่ายน้ำนะคะ ที่ผ่านมาที่สาธิตจุฬานะคะครูเน่เนี่ยบังเอิญว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านให้เรียนว่ายน้ำเนี่ยตั้งแต่เด็กมากๆนะคะ เราก็เรียนมาเรื่อยๆนะคะ เวลาสาธิตปิดเทอมเราก็ไปเข้าค่ายบ้างว่ายน้ำก็ว่ายธรรมดานะคะ ก็คือโค้ชก็จะสอนโอเค หายใจอย่างนี้นะ ฟรีสไตล์หายใจแบบนี้นะคะถ้ากบหายใจอย่างนี้อ่ะ backstroke นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ ก็คือเน้นที่ความเร็วเป็นหลักเทคนิคมันมีอะไรบ้างนะคะ เราก็พยายามฝึกมาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าไปถึงตรงนี้ความรู้สึกแรกคือสบายไม่มีปัญหานะคะ พอไปถึงโค้ชก็จะแบ่งกลุ่มนะคะที่สิงคโปร์นะคะ ก็คือว่าใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยอยู่ฝั่งนี้ ใครที่ว่ายคิดว่าตัวเองว่ายน้ำได้นะคะ อยู่ตรงนี้ ใครที่คิดว่าตัวเองว่ายน้ำแข็งอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราก็เข้าใจว่าก็ดีนะเขาก็จะได้สอนได้ง่ายขึ้นได้ครอบได้ทั่วถึงมากขึ้นนะคะ แต่ พอโค้ชเข้ามาบอกโอเค กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มกลางเนี่ยนะคะ ของเรานะคะจะเน้นไปที่ survival skills ก็คือการเอาตัวรอดในน้ำนะคะ เราก็งงเอาตัวรอดในน้ำก็ว่ายได้ว่ายน้ำได้ไงคะโค้ชก็เอาตัวรอดได้นะคะเขาบอกโค้ชบอกว่าไม่ใช่นะคะ การที่เราจะเอาตัวรอดในน้ำได้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าตัวเองต้องรอดสองคือต้องรู้จักช่วยคนอื่นด้วยนะคะต้องรู้จักการช่วยเหลือคนอื่นเบื้องต้นด้วย เราไม่ได้มองการว่ายน้ำในมุมมองนี้มาก่อนเลยนะคะที่ไทยนะคะแต่ว่าตอนไม่ได้ไปสิงคโปร์ได้ไปตรงนี้ก็ได้เปิดโลกมากขึ้นนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องของอะไรหนึ่งนะคะโค้ชบอกว่า tuck jump นะคะ skill ของ tuck jump เนี่ยก็เพราะว่า ข้างๆเนี่ยในสระเนี่ยก็จะมีคนอื่นมาว่ายอยู่ด้วยนะคะส่วนใหญ่ที่สิงคโปร์นะคะเขาก็จะเป็นสระว่ายน้ำในคอนโดมิเนียม หรือว่าก็จะเป็น Public Pool ไปเลย Public Pool ก็คือเปิดกว้างให้สาธารณะเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งก็คือ pool ที่โรงเรียนให้ไปรายงานตัวนี่แหละนะคะ ก็ไปเรียนที่ Public Pool ด้วยนะคะ แต่ว่าโค้ชมานะคะสองก็คือ Speed Swimming โอ้อันนี้ทุกคนจะคุ้นกันดีนะคะ ก็คือว่ายน้ำให้ไงให้เร็วขึ้นนะคะสาม drown proofing นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราตัวเราจมไปเนี่ยเราต้องมีเทคนิคที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยลอยปุ้งขึ้นมาได้ใหม่นะคะสี่ก็คือ treading water treading water ก็คือการที่สามารถที่จะเอาหัวให้ลอยน้ำได้นะคะ โดยที่ขาเราเนี่ยไม่ถึงตัวเราก็ต้องลอยขึ้นมาได้นะคะ5 float making อันนี้สนุกสุด float making นะคะ เป็นอะไรที่ใหม่มาก เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยเจอนะคะ ลองนึกภาพใน public swimming pool นะ ถ้าสมมุติน้องๆนะคะ ได้มีโอกาสไปว่ายน้ำใน sports club ก็ดีนะคะ หรือว่าสระว่ายน้ำของโรงเรียนก็ดีเนี่ยจะไม่ค่อยอาจจะ ไม่ค่อยเห็นกันนะคะ ก็คือว่า เขาเอา ประยุกต์ชุดที่เราใส่เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเนี่ยนอกจากว่าจะปิด มาปกป้องร่างกายแล้วนะคะ ยังสามารถ ทำให้เราลอยขึ้นมาได้ด้วยนะในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ตอนแรก concept นี้ครูเนตรก็งงๆว่าแบบเอ๊ะ มันจะทำได้ยังไง ก็ถ้าเราใส่เสื้อมันหนักตัวเราก็จะจม นะคะ แต่โค้ชบอกว่าโค้ชเขาสอนเทคนิคนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเอากางเกงของเราเนี่ยมาผูกขาทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ วุบนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะ trap air นะคะ ก็คือ กักอากาศให้มันอยู่ข้างในกางเกงเนี้ย แล้ว มันสามารถที่จะลอยได้ด้วยอ่ะ สนุกมากเลยนะคะ อันนี้ float making เป็นอะไรที่ใหม่นะคะก็เลยมันเป็นพิเศษในความสนุกนั้นนะคะ ก็มีความหนักตามมา เพราะว่ากว่าจะได้ทำ float เนี่ยนะคะ เราจะต้องฝึก distance swimming ด้วยนะคะว่ายระยะทาง 1,500 เมตรนะคะ ก็คือ 30 รอบของสระว่ายน้ำนะคะว่ายเขาก็จะจับเวลาด้วยนะ จับเวลานะคะแล้วก็ต้องทำ float making ก็ต้องใส่ชุดนอนนี่แหละว่ายน้ำว่าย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 ไปนะคะ พอครบกำหนดแล้วก็ค่อยทำ float ถอดชุดนอนมาทำ float ทุกอย่างในน้ำหมดเลยนะนะคะแล้วก็ทุก skill เนี่ยเขาก็จะวัดนะคะ แล้วถ้าผ่านเกณฑ์นี้ครบนะคะ เขาถึงจะให้เป็น certificate นะคะ อันนี้ก็จะเป็น certificate ที่ครูเนตรได้นะคะ หลังจากที่ทำผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีตัวประกาศนียบัตรในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีแบชมาให้เป็นของที่ระลึกด้วยนะคะ แต่บังเอิญว่าครูเนตรเนี่ยไม่ได้อยู่ในชมรมสเกลต์นะคะ หรือว่าชมรมลูกเสือ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็เราก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ เป็น souvenir เล็กๆน้อยๆนะคะบางคนสงสัยว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เท่าไหร่นะคะ บอกว่าโครงการนี้ที่โรงเรียนได้จัดไว้ให้ในความที่เป็นนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย นอกจากว่า 50 เซนต์เป็นค่าใช้สระในแต่ละครั้งที่เราไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 เทอมค่ะ 1 เทอมก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ 10 ครั้งคือจะประมาณ 10 ครั้งนะคะแต่ละ skill เนี่ยเราก็จะต้องฝึกจะต้องได้ ครั้งสุดท้ายก็จะเป็นเนี่ยเจ้าตัว exams นะคะ ก็คือว่าผ่านเกณฑ์ค่ะเราจะได้ cert มาสนุกสนาน ตัว Swim Safe นะคะก็คือว่าจะเป็นโครงการใหม่เนี่ยที่ทำให้น้องๆนะคะ รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยเห็นแล้วเราว่าโอ้ยถ้าให้จับมาเรียนม.1 ทุกปีช้าไปช้าไปนะคะเขาก็จะเริ่มเนี่ยปลูกฝังในเรื่องของ skill การว่ายน้ำนะคะ ตั้งแต่ต้นละนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะประมาณป.3 นะคะ ตั้งแต่ป.3 แล้วเขาก็จะเริ่มมีตัว โครงการ Swim Safe ก็คือว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องทำได้ทุก skill อย่างนิดอย่างหน่อยๆอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยจัดให้ โดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยังทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะไม่ต้องกระตือรือร้นในการที่จะไปหากิจกรรมให้ลูกลงเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ สนุกมากนะคะ คราวหน้ามาพบกันนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ